ฮัลโหลทุกคนวันนี้แอมมีตลาดนัดอาหารเปิดใหม่มาแนะนำชื่อว่าตลาดทรัพย์เจริญเข้าไปเลย นี่ร้านซูชิแมนเขาจะมีเมนูซูชิปลาดิบ แล้วที่สำคัญก็มีเมนูกุ้งเต้นด้วยนะเพื่อนๆ นี่ Slurpee กดเองแค่ 20 บาทเท่านั้นนะ หมูสะเต๊ะก็มีนะ แค่ชุดละ100เดียวเองเพื่อนๆ เมนูยำหรือว่าลูกจิ้มนะ จะบอกว่าร้านนี้น้ำจิ้มรสแซ่บมาก นี่ชอบมากเลยปั่นโป๊มะพร้าวเผานมสดปั่นสดชื่น ร้านย่างให้ก็มานะ นี่สำหรับสาย healthy นะ สลัดโรล จะบอกว่าน้ำสลัดซีฟู้ดที่นี่เขาเด็ดมากๆเลยล่ะ นี่ใครอยากกินอะไรเบาๆร้อนๆ ร้านข้าวต้มเขาก็มีนะ นี่เฟรนช์ฟรายชีสกับมันฝรั่งหน้ายิ้ม จะบอกว่ากรอบนอกนุ่มใน เฮ้ยแปลกอร่อยดีนะ นี่สุกี้แห้งน้ำจิ้มสูตรทำเอง นี่เลยแนะนำร้านสุกี้ป้าพร จิ้มจุ่มอุบลก็มาจ้า ส่วนนี่เมนูร้านแซบยกถาด จะบอกว่าแซบเวอร์ เครปร้านออกัส กรอบหอมอร่อย น้ำผลไม้ปั่นเพื่อสุขภาพ นี่เลยร้าน Juice a Day ขนมจีนนครศรีก็มานะจ๊ะ ร้านไหลจัง บุฟเฟ่ผักไม่อั้นเลยทุกคน ร้านกุ้งเผาก็มีนะ เขาย่างกันสดๆแบบนี้เลย สามารถนั่งกินที่ร้านได้ด้วยนะ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดมาก มาเอาใจสายเกาหลีกันบ้าง Chic and Cheese เป็นร้านอาหารสไตล์เกาหลี นี่ดู ชีสยืดๆเลยเพื่อนๆ อาหารตามสั่งก็มี นี่กะเพรากั้งหมูกรอบ ที่ร้านเจ๊แหม่มกระเพรากั้งจ้า ขนมหวานก็มี บิงซูก็มา นี่ร้านกะเพราถาดใหญ่ อร่อยมากที่สำคัญนะ ร้านนี้เติมข้าวได้ไม่อั้นเลยเพื่อนๆ ที่นี่เขามีบริเวณชั้น2ให้นั่งชิลๆกันด้วยนะเพื่อนๆ ตลาดทรัพย์เจริญอยู่ซอยประปาศรีราชามากันเยอะๆนะ